ยิกก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยด้วยละกันนะครับผมสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องของการหา GP กันก่อนนะครับก่อนที่ทุกคนจะ ก้าวข้ามนะครับจาก PES สองพันยี่สิบ นะครับไปภาค สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คืออัปเดตซีซั่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเรามีหลักการที่จะเก็บเงินในช่วงนี้ให้เร็วที่สุดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำนะครับโอเคเราเข้าเกมกันไปก่อนนะครับอันดับแรกซึ่งการหา GP ในยุคนี้เนี่ยหาไม่ยากนะครับง่ายดายซะเหลือเกินนะครับและก็โอ้โหแจกเยอะแจกหนักนะครับตัว PES เนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันซิว่าเราควรที่จะหายังไงนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเก็บนะครับในส่วนของ GP นะครับอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวขอเป็นส่วนของ GP ก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา พาสอนพาเก็บเรื่องของอ่า My Club Coin นะครับผมโอเคอ่ะ มาดูกันครับโอเค อ่ะ อันดับแรกนะครับผมเราเนี่ยสามารถหา GP ได้จากนะครับอีเวนต์ออนไลน์นะครับในส่วนของพวกอ่า Open Challenge นะครับผมอันนี้เราก็จะได้นะครับในส่วนของ GP มาเยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะแจกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับแล้วแต่ว่าเขาจะแจกเท่าไหร่นะครับผมบางทีเนี่ยก็แจกเยอะแจกหนักนะครับผมไม่ว่าจะ แจกเป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับหรือว่า ห้าหมื่น ก็มีนะครับผมแล้วแต่ช่วงนะครับอันนี้ก็ให้น้องๆเข้ามาเล่นเอาซะนะครับมันก็ไม่ยากนะครับแค่ยิงเข้าหนึ่งลูกสองลูกสามลูกแล้วแต่เกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับเราก็จะได้รับ GP เนี่ย สองหมื่นห้าพัน ไปเต็มๆเลยแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็น challenge ที่หนึ่งเนาะนะครับอันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันสาม challenge นะครับจะได้รับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเล่นผ่านครบทั้งสามอันนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ระดับหนึ่งลูกนะครับยิงเข้าสามลูกแล้วก็ห้าลูกนั่นเองนะครับสำหรับ Open Challenge นะครับโอเคอันนี้เป็นตัวแรกนะครับที่เราสามารถหา GP ได้ง่ายมากๆนะครับใช้นักเตะแบบไหนก็ได้นะครับไม่จำกัด โอเคแล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นแคมเปญนะครับแคมเปญเนี่ยก็จะสามารถหาได้ทั้ง ในส่วนของ action นะครับแล้วก็ซิมนะครับอันนี้เราก็จัดทีมให้อ่อนๆเข้าไว้นะครับจากนั้นก็เข้ามาเล่นนะครับผมตรงนี้ ง่ายๆนะครับเราก็จัดเป็นแบบทีมชาติไทยนะครับผมหรือว่าจะเป็น ทีมบอลทองแดงหรือว่าทีมไหนก็ได้นะครับที่เรามีบอลคงบอลขาวนะครับจัดได้หมดเลยเนี่ยแบบนี้นะครับแล้วก็ไปเล่นนะครับก็สนุกดีเหมือนกันนะครับใช้ชุดทีมชาติไทยแล้วก็ไปเล่นกับนักเตะยุโรปแบบนี้ก็ฟินๆนะครับสนุกสนุกนะครับโอเคถ้าอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของ Sim Match นะครับอันนี้เราสามารถนะครับผมที่จะใช้โปรแกรม Auto Click ได้นะครับมาช่วยในการที่กดหรือว่า คอย อ่าคอยช่วยเราอีกนะครับผมในส่วนของโปรแกรม Auto Click นะครับเราก็ดูช่วยมันนะครับเวลามันกดไม่ไปแบบนี้ก็ค่อยมาปรับนะครับในส่วนของโปรแกรม Auto Click นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะสอนใช้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอ่ารออีกสักครู่นะครับผมโอเคอ่านี่ก็เป็นสองอันแล้วนะครับผมในส่วนของ Open Challenge และก็แคมเปญนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Event Mode นะครับผมก็จะเป็นทั้งอ่า Worldwide Club House นะครับผม Club Tour อ่าไม่ใช่มี Club House สิ Club Tour นะครับผมอ่า Worldwide Club Challenge เนี่ยอันนี้มันแจกลูกบอลนะครับอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมอ่า ทีนี้มันจะแจกลูกบอลนะครับแต่ว่าก็มี GP ฟรีด้วยนะครับเนี่ย หนึ่งพัน อาจจะไม่ได้เยอะนะครับไม่ต้องเล่นเอาก็ได้นะครับผมตรงนี้แต่ว่าถ้าใครว่างก็เล่นเอานะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าเราก็มาเล่นในส่วนของ Worldwide Club Tour นะครับผมอันนี้ก็จะได้ในส่วนของ GP เยอะมากนะครับรวมกันเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ แสนเลยนะครับจบสองอีเวนต์นี้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Action และก็ซิมนะครับอันนี้พี่เล่นเก็บครบแล้วนะครับผมในส่วนของแบบ Action นะครับแต่ซิมเนี่ยยังเก็บไม่หมดนะครับซึ่งตรงนี้ก็แจกเยอะเหมือนกันนะครับแจกเยอะแจกหนักเลยอ่า เราก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเอานะครับทุกคนอือหือ ดูนะครับมีทั้ง scout และก็เงินนะครับ สี่พัน หนึ่งหมื่น นะครับ สองหมื่น แล้วก็ สามหมื่น นะครับสูงสุดก็จะอยู่ที่ สามหมื่น นะครับถ้าเล่นถึงนะครับในส่วนของ point สามหมื่น นั่นเองนะครับก็จะได้รับแบบไม่ต้องเล่นกับใครเลยนะครับเพียงแค่ point เราถึง สามหมื่น เนี่ยก็จะได้มาเลยนะครับสำหรับ GP ตรงนี้ อ่าง่ายๆนะครับตอนนี้เนี่ยพี่มีอยู่ด้วยกันเนี่ยทั้งหมดนะครับก็คือ สิบหกล้านห้าแสนแปดหมื่น นะครับ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบหก GP นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ารวยกันเหลือเกินนะครับถ้าชีวิตจริงได้แบบนี้เนี่ยโอ้โห ออกรถเบนซ์ไปหลายคันแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขอจบด้วยการสอนใช้ Auto Click ละกันนะครับผมน้องๆโอเคอันนี้ก็จะใช้ได้เฉพาะในส่วนของซิมนะครับในส่วนของ Action ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะ ไม่ไม่เอื้อสักเท่าไหร่นะครับเราเล่นเองเถอะนะครับในส่วนของ Action มันจะ กดยิง <laughs> มันจะย้ำๆนะครับผม อ่าเราก็จัดทีมให้มันค่าทีมสูงที่สุดนะครับผมก็กด Auto Click นะครับผมอ่า Auto Click แบบนี้นะครับมันก็จะได้ค่าตรงนี้นะครับยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับจะได้จบอีเวนต์ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับน้องๆโอเคอ่ะ เดี๋ยวขอจัดทีมไว้ให้ดูนะครับแบบนี้จากนั้นนะครับใครที่ไม่เคยใช้ Auto Click นะครับให้กดดาวน์โหลดนะครับที่ Play Store นะครับผม เราก็เข้าไปที่ Play Store นะครับอ่าแบบนี้ จากนั้นก็ไปหาโปรแกรม Auto Click นะครับโอ้โหรู้สึกว่าเน็ตบ้านนอกจะอ่า อืดมากๆเลยนะครับ Auto Click นะครับ Auto แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ Auto Click นะครับอืม ไม่มาเลยนะครับโอ้โหโอเค อ่ะแบบนี้นะครับผมเราก็กดไปนะครับซึ่งโปรแกรม Auto Click เนี่ยจะมีหลายตัวนะครับตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับพี่ใช้อยู่นะครับ Auto Click นะครับ Auto Clicker หรือว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อืม อ่ารู้สึกว่าจะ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 ไม่เจอแล้วตอนนี้ อยู่ไหนล่ะแต่ว่าพี่โหลดไปแล้วนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับแอปและเกมของฉัน ฟึบ แล้วก็พิมพ์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับวิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับคนไหนที่ใช้ไม่เป็นเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่ YouTube ได้นะครับการใช้นะครับหรือว่าจะสุ่มมั่วไปก็ได้นะครับแต่ว่าก็ให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอามาใช้นะครับสำหรับแอปเหล่านี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นแอปที่ดีนะครับ ที่ช่วยให้เราเนี่ยเก็บ GP ได้เร็วขึ้นนะครับโดยที่แบบเราไม่ต้องเล่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ขอหาก่อนมันอยู่ตรงไหนเอ่ย อืม รู้สึกว่าจะ หายากเหมือนกันนะครับอืม โอเค อ้าว ไม่เจอซะงั้นนะครับไม่เจอซะงั้นเอาไงล่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันละกันนะครับผมไม่เจอ โอเคเอาเป็นว่าจำชื่อมันละกันนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นอ๋อมันเป็นชื่อภาษาไทยนะครับผม เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับอ่า Clicker อัตโนมัตินะครับผมก็คือแอปนี้นั่นเองพี่เนี่ยจะใช้แอปนี้ประจำนะครับ Clicker อัตโนมัตินะครับผมอ่าถ้าคนไหนที่ยังไม่เคยเริ่มนะครับผมก็ให้กดการตั้งค่าของมันนะครับสำหรับแอปนี้ใครจะไปหาดูในอ่า อ่า YouTube ก็ได้นะครับการติดตั้งครั้งแรกนะครับอันนี้พี่อาจจะไม่ได้พาติดตั้งนะครับเนื่องจากมันต้องรีค่าใหม่หมดนะครับถ้าพาทำนะครับผม โอเคหลังจากนั้นกดเริ่มต้นนะครับถ้าเราสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับไปที่การกำหนดค่าโหลดนะครับจากนั้นไปที่การกำหนดค่าโหลดแบบนี้มันก็จะได้สองปุ่มมาแบบนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ปิดไปนะครับเปิดแอปแล้วมันจะมีหน้าต่างลอยไว้แบบนี้นะครับแต่ว่า ถ้ามันกดไม่ติดนะครับหรือว่ามันไม่กดให้เราให้มาใช้แอปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมาเปิดกระตุ้นมันนะครับผมอ่าเราก็มาเปิดตรงนี้นะครับปิดเปิดหนึ่งครั้งนะครับอ่าปิดเปิดหนึ่งครั้งแบบนี้ ปึ๊บโอเค อ่ามันปิดไปแล้วนะครับผมเมื่อเมื่อสักครู่พี่ปิดมันไปเราก็มาเปิดใหม่นะครับ อ่าเริ่มต้นกำหนดค่าโหลดนะครับผมโอเค อ่าจากนั้นเราเข้าเกมเหมือนเดิมเลยนะครับ เข้าเกมมาแบบนี้ จากนั้นเราก็กดกลับออกมาครับตรงนี้จะซ่อนหรือไม่ซ่อนก็ได้นะครับผมเนี่ยเลขหนึ่งเลขสองนะครับการกดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับอ่าเราก็กดแบบนี้นะครับผมตรงสามเหลี่ยมเนี่ยมันกดให้แล้วนะครับเนี่ยมันจะเข้าไปเลยมันจะกดให้เองนะครับคือพี่ไม่ต้องไปยุ่งยากกับการกดนะครับรอแค่รับ GP แบบนี้ก็จะรวยได้แล้วนะครับผมก่อนภาค สองพันยี่สิบเอ็ด จะมานะครับอ่าเอาเป็นว่ายังมีเวลานะครับสำหรับน้องๆเนาะโอ้โหเน็ตหลุดนะครับนึกว่าอะไร อืมโอเค อ่ะน้องๆก็ไปทำตามนี้ได้เลยนะครับคนไหนที่อยากได้ GP เยอะๆข้ามภาคแบบนี้นะครับก็ไปใช้โปรแกรม Auto Click แล้วก็เก็บอีเวนต์เหล่านี้ให้ครบให้เสร็จทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์นะครับแล้ว GP ของคุณจะเพิ่มขึ้นเห็นได้ทันตาแบบพี่แน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าน้องๆนะครับเก็บตามที่พี่ได้บอกไปนะครับในส่วนของอีเวนต์และก็ทุกๆอย่างนะครับที่เราสามารถหา GP ได้เนี่ยเวลาเรามากดรับเนี่ยเราจะได้อย่างเยอะเลยนะครับผมได้เป็นแสนเลยนะครับยิ่งแบบใครเนี่ยที่โอ้โหขยันเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยยิ่งรวยนะครับสำหรับในส่วนของ GP นะครับอ่ะมาดูนะครับว่าพี่ได้กันเท่าไหร่นะครับผมถ้าเก็บหมดทุกอย่าง โอ้โหเห็นไหมครับได้มาเนี่ยโอ้โหแสนสี่นะครับแสนสี่ แล้วก็ได้ เก้าพัน มาด้วย หาอีก หนึ่งพัน เนี่ยได้เป็นแสนห้าเลยนะครับทุกคนโอ้โหแล้วก็มากับ coin ได้มา เจ็ดสิบ นะครับ Agent Scout หนึ่งนะครับแล้วก็ item คูณ หกสิบเอ็ด นะครับผมโอเคเนาะไปลองทำดูนะครับน้องๆทำตามพี่ได้แน่นอนนะครับเก็บได้แบบสุดยอดจริงๆนะครับโอเคขอสรุปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้มันคงไม่ไปไหนแล้วนะครับเนี่ยมันเน็ตหลุดนะครับซึ่งพี่ก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมน้องๆก็ทำตามนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากเก็บ GP โอเคมันไปละนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเราจะกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม